เดี๋ยววันนี้เรามากินขนมหวานกันนะคะ ทุกคนเรามากินเฉาก๊วยกันค่ะ ทำน้ำเชื่อมกินกับเฉาก๊วยกันนะคะ ใบเตยลงไปค่ะ จะได้หอมๆน้ำเชื่อมของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคนน้ำเชื่อมเราใช้ได้แล้วนะคะ เราเชื่อมจนแบบใบเตยหอมกลุ่นเหี่ยวแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินเฉาก๊วยกันนะคะ เราก็ใส่เฉาก๊วยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มันลงไปค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ พุทราเชื่อมจ้า ฟักทองค่ะ โพดค่ะ ก็ใส่สลิมไปค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ นี่ค่ะน้ำเชื่อมของเราหอมมาก หอมใบเตย เดี๋ยวเราก็มาใส่นะคะทุกคน แล้วก็ใส่โอทึงลงไปด้วยค่ะทุกคนหอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีคร
วันันี้ปานิชจะมาชวนเพื่อนๆมากินขนมหวาน
บ ขนมหวานวันนี้เป็นเฉาก๊วยทรงเครื่อง มีหลายอย่าง
วันนี้ของหวาน
มีหลายชนิดก็มากินอะไรเบาๆหวานๆกินอร่อยๆแบบ เป็นขนมกันบ้าง
มีอะไรบ้างที่ใส่ไป
อันนี้มีข้าวโพดข้าวโพดนี้มาต้มเองแล้วก็มาฝาน มี
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยต้องมี <laughs> แล้วก็มีสลิม แล้วก็
พุทรา
มะพร้าวเนี่ย
มะพร้าว
ได้มะพร้าวมาจากสวนลุงแล้วก็เอามาทุบมาเอาเนื้อออกมาเอง
ได้มะพร้าวมาจากสุพรรณ
มีอะไรบ้างนะแล้วนี่อะไรนะ
มันเทศต้ม
มันเทศอันนี้คืออะไร
ต้ม
ฟักทองด้วยอันนี้ฟักทองด้วย
ฟักทองฟักทอง
นี่โหยน่ากินมาก
แล้วก็น้ำเชื่อมปลานี้ก็เชื่อมเอง
อ๋อมีพุทราเชื่อมพุทราเชื่อม
มีพุทราจีนไงพุทรา
เออพุทราจีนใช่ไหมเขาเอามาเชื่อมแล้วอ่ะมาเชื่อมแล้วอ่ะหวานหวาน
จีนที่เขาเม็ดออกแล้ว เชื่อมแล้ว แล้วก็เชื่อมแต่เชื่อมแล้วก็ใส่โอทึงลงไปหน่อยจะหอมมาก
ใช่อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมที่เชื่อมเองนะแล้วก็ใส่ใบเตยให้มันหอม
เชื่อมเอง เนี่ย ใช่ใช่ใบเตยหอมหอมมาก
ใช่ ก็ก่อนกินก็
หวานเย็นใส่น้ำแข็งไปเย็นหอม
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง MaPaEats ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆดีๆมาจะได้เห็นก่อนใครนะครับก็มาทานด้วยกันเลยวันนี้เป็นขนมหวานนะ
ค่ะ ลูกชายฝากช่องเอง <laughs> มากินด้วยกันค่ะ
หืม
หอมเอาโอทึงไหม
หอม เอาโอถึงหน่อย
หอมมาก นี่คือโอทึงนะคะ
โอถึงก็คือ
จะหอมมาก
เป็นน้ำตาล
น้ำตาล
ออกแดงๆใช่ไหมมันมาจากอ้อยไหม
ใช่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 หอมมาก
ใส่เยอะๆหน่อยเต็มช้อนเลยนั่นแหละ
เอาเยอะ นี่
นี่ แม่ ใส่ไปด้วยนะ
เมื่อกี้แม่กระต่ายของแม่เป็นหน
แม่ถ้วยเล็ก
อ้าวหอมมาก
หอมมากนี่คุณผู้ชม พอมันเป็นก้อนๆพอกัดไปใช่มันจะไม่ได้หวานมากแต่มันจะออกหอมอร่อยมากคุณผู้ชมกินด้วยกันครับ
กินด้วยกันค่ะหอมมาก
อืม
หลากหลายเครื่องเลย
แต่เฉาก๊วยเราไม่ทำนะซื้อสำเร็จรูปมา
ซื้อสำเร็จรูปมาทั้งนั้น
แต่อยากกินแบบของหวานบ้าง
มีมะพร้าวไม่สำเร็จรูปเอามานั่งผ่าพันอาทิตย์ผ่าให้จนนิ้วจะพอง เยอะ ได้มาหลาย
อืมวันนี้หลากสีมากค่ะคุณผู้ชม
อืม หวานหอม
อือหือ
หวานหอมหอมหวาน
อืมเขา
โคตรอร่อย
นี่ มะพร้าวหอมมากเป็นมะพร้าวหอม
มะพร้าวก็เฉาะเอง
อืม
หอม
ไม่เคยกินเฉาก๊วย ทรงเครื่องแบบเครื่องเยอะขนาดนี้นะเยอะเยอะมากแล้วเป็นทรงเครื่องที่แบบเรากินได้ทุกอย่าง
อืม เคย ซื้อเป็นแก้วกินเขาเรียกเฉาก๊วยชากังราว
อ๋อ
เขาจะใส่โอทึงอย่างเงี้ยหอม
แต่มีแต่เฉาก๊วยไง
อืมอืมอืม
แล้วไม่ได้มีแต่เฉาก๊วยใช่ไหม
ไม่มีเครื่อง
อืม หนึบ
หอม
เฉาก๊วยแบบหนึบซื้อมา อืม
มันอร่อย
อากาศร้อนๆนะ
อืม
กินแล้วสดชื่นมาก
หอมหวาน
อืม แม่จะไปสองถ้วยหนูกินสบายๆถ้วยใหญ่นะจริงๆชอบมากเลยคุณผู้ชม
<laughs>
เวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ แบบอาหารไทยหรือว่าอาหารอะไรเงี้ยมันจะมีแบบเฉาก๊วยใช่ไหมหรือว่าหมูกระทะเนี่ย
อืม
เล็งไว้ละยังไงต้องได้กินอย่างน้อยสองถ้วย
มะพร้าวก็ไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็ง
อืม อืม เนาะ
อืม
อืม คุณผู้ชมน้ำ ถ้าใครแบบ
อร่อยอยู่อยู่ไม่อยู่
ถ้าใครแบบชอบกินเฉาก๊วยแล้วก็ซื้อมาได้แต่ขวดนึงมันก็แพงอะเนาะ
อืม
ไปหาซื้อที่มันเป็นเฉาก๊วยสำเร็จรูปที่เขาหั่นแล้วอะน้ำเชื่อมเชื่อมเองไม่ยากเลยแค่น้ำเปล่ากับน้ำตาลเนาะถ้าใครไม่ต้อง
ฟักทองเชื่อมอืมใช่
ใครไม่จำเป็นต้องมีใบเตยก็ได้นะใบเตยเนี่ยมันช่วยให้หอมพอดีที่บ้านมีอยู่แล้ว
แต่หอมจริง
เนาะ อือหือ
ฟักทองเชื่อมก็อร่อย
เชื่อมอร่อยใช่ไหม
อืม
อือหือ
ไม่ว่าไม่ยกเลยดีกว่า
อืม
อืม นี่ อืม หอมหวาน
อืม
มันอร่อยอ่ะ
อืม เออเนี่ยมันมากเลยอะ ฟักทองใช่ไหม
อืม
อืม มันมันนะอ๋อไม่ใช่อันนี้ไหม
อืม มันก็อร่อยมัน เหมือนแบบ มันเทศอ่ะ
อืม อืม อร่อย
มันเทศสีเหลือง
เข้ากับเฉาก๊วยมาก ยังไม่เจอนั่นเลยอ่ะพุทราเชื่อมนี่
อืม
โหใสเลยอ่ะพอเห็นเข้ากับน้ำอ่ะ
ไม่ใส่ไม่เยอะ
อือหือ
มัน
มันเชื่อมอ่ะคุณผู้ชม <coughs> พอโดนมันเหนียวขึ้นมาอีกนะมันไม่ได้แข็งนะแต่มันหนึบมันหนึบเนี่ย
หนึบหนึบ
เดี๋ยวต้องใช้ แรงกรามนิดนึง
พุทราใช่ไหม
อืม อืม
อร่อย
แต่มันเข้า กินอย่างนี้อาทิตย์หนึ่งติดนี้น้ำหนักขึ้น
<laughs>
แน่นอน อืม อืม อืม
อร่อยมาก หวานหอม ฟักทองก็ เคี้ยวมันเลยมันก็อร่อย หอมใบเตยใบเตยหอมมาก
บางที่ส่วนมากก็จะมีไอ้ลูกชิดอะ ชิด
อืม
แต่หนูไม่ค่อยสันทัดลูกชิดเท่าไหร่
อืม อืม
ปกติเนี่ยข้าวโพดขนุน แต่ขนุนพอดีว่า ช่วงนี้ไม่หาขนุนไม่ได้ก็เลยเป็นข้าวโพด ขนุนนี่ก็ช่วยทำให้หอมเองเนาะ
อืม
อืมอืม
แม่ไม่หยุดเลย
อืม
เอ๊ะ ใบเตยมันหอมมาใส่ต้มอ่ะ ข้าวหลังเปลี่ยนเป็นตะไคร้ใส่ต้มดีไหม
อืม
<laughs> มันจะคงจะอีกกลิ่นนะ เป็นต้มยำขนมหวานเลย
อืม
อร่อยมาก
อืม อร่อยจริง
อร่อยไม่อยู่เลย มันอร่อยนะมันยิ่งอร่อย
เมนูขนมหวานของไทยทำง่ายๆกินง่ายๆกันเนาะ
กินเก่งนะเนี่ย
เดี๋ยวก็หมดกินหมดอยู่ละ
<laughs>
อืมหอมหวานมาก
มันเทศอร่อยจังใส่ไปด้วยเข้ากันเข้ากันมาก
น้ำเชื่อมมันหอม
อืม นะวันนี้ลาผู้ชมก่อนนะวันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกนะคะป้านิดก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ชมกันค่ะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ